เพื่อนๆคะวันนี้หนูหรี่มาเจอปลาไข่ทอดตัวละ ห้า บาทค่ะ ที่ตลาดเซฟวัน Go ทอดสดไม่ไหมน่ากินมาค่ะ มาลองชิมกันค่ะ
ตับไหมไปทั้งตัวเลย
อืม อืม เอาสิบตัวค่ะ
ได้ค่ะสิบแถมหนึ่งนะลูกค้า
ได้เลย นี่ มาใหม่ ๆ เลย อืม แม่แม่อีพิงเหรอ แม่อีพิงปลาไข่ทอด
จิ้มซีฟู้ดครับ
จิ้มซีฟู้ดแบบสีสันที่แบบ
พี่ไปหน่อยแล้ว
ว้ายโชว์น้ำจิ้มว้าย นี่
พี่ตับไหมไปทั้งตัวเลย
ปกติได้มาขายทุกวันไหมคะ ได้ทุกวันเลยแต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมคะ น้ำจิ้มเขาบอกว่าเป็นแบบ ซีฟู้ดเปรี้ยวๆออกมา ว้า